เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup
สิบหกนาฬิกาสิบห้านาทีสุพร อัฏฐาวงศ์ยืนยันการต่อพรกไม่เกี่ยวการเมืองขอทุกฝ่ายร่วมมือดูแลรับผิดชอบประเทศและประชาชนร่วมกัน สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีกองปราบปรามรวบนายอารัญผู้ต้องหาคดีขัดแย้งกลุ่มค้ายาฆ่าโหดเหยื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่หนีคดีนานกว่า สิบเก้า ปี สิบหกนาฬิกาสี่สิบหกนาทีรฟท.งดเดินรถโดยสารพิเศษที่กรุงเทพมหานครชุมทางทุ่งสง ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า พฤษภาคมเหตุประชาชนไม่ได้รับความสะดวกหลังไม่มีบริการรถสาธารณะข้ามจังหวัด ล่าสุด สิบหกนาฬิกาห้าสิบสามนาทีเกิดเหตุสาวดิ่งคอนโดชั้นเจ็ดย่านบางแคคาดเครียดเรื่องหนี้สินจะถูกเลิกจ้าง
เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup